ทนายเดชาเป็นคนเขียน ไม่ใช่ทนายตุ๋ยด้วย ทนายเดชาเป็นคนเขียน เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงผมรู้ว่าเป็นทนายเดชาเป็นคนเขียน เพราะว่ามันเป็นคนสนิท ไก่แซน ทนายเดชาไปกินข้าวไก่แซนบ่อย
เอ่อเขาบอกอาจารย์เป็นกุนซือคุณแซนไม่ใช่ครับผมไม่เกี่ยวแล้วก็ไอ้บังแจ็คก็บอกว่าผมไม่กินข้าวกับแซนผมไม่มีครับคุณไม่เอารูปมาไม่มีนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าข่าวปลอม fake news นะ มีปากก็พูดไปเรื่อยผมไม่ได้ว่าอะไรมันหรอกแจ็คเนี่ยถ้ามีปุ๊บเนี่ยบอกบังแจ็คนะเอารูปมาเปิดเผยเลยครับ
ไม่สนิทกันแล้วเป็นทนายให้กับแม่แตงโมจะไปกินข้าวไก่แซนไปทำไมครับ
พี่เดชเป็นทนายของแม่แตงโมก็เป็นโจทก์ร่วมกับอัยการนะจ๊ะไม่ได้ไปเข้าข้างใครนะครับบางคนก็คิดว่าสนุกสนานเอาทัวร์มาลงไม่ใช่เรื่องดีนะจ๊ะ ไม่ดีไม่ได้เรื่องไม่แฟร์ เหมือนผมเรื่องคดีแตงโมบางคนไม่ชอบผมมาด่าผมไม่ต้องมาด่าผมนะคุณไม่ชอบผมคุณก็ไปฟังคุณปานเทพคุณอัจฉริยะอะไรก็ว่าไปผมก็ไม่จำเป็นต้องมีความคิดเหมือนคุณปานเทพผมมีข้อมูลอะไรผมก็ว่าไปมีข้อกฎหมายก็ว่าไปความเห็นทางกฎหมายระหว่างผมกับคุณปานเทพหรืออัยการหรือใครไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะจ๊ะ
ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงความเห็นได้ เช่นเดียวกับทนายเดชา
ค่ะ
ที่วิพากษ์วิจารณ์ความเห็นต่าง เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าผิดบ่อยๆ เดี๋ยวประชาชนเขาก็ตัดสินใจเองครับ
อืม
ว่าเขาจะให้ความเชื่อถือใครมากกว่ากัน
ใครเห็นด้วยกับปานเทพก็ก็ไปดูปานเทพแต่ผมแนะนำให้ดูทั้งปานเทพทั้งเดชามันจะได้รู้ข้อมูลครบแล้วเราก็เก็บไว้ในใจแล้วไม่ต้องทำตัวเป็นผู้พิพากษาไปตัดสินคนนั้นคนนี้นะจ๊ะ พูดถึงทนายภูเก็ตหน่อยจ้าขี้เกียจพูดถึงเขาจ้า กรรมใครกรรมใครกรรมมันนะครับเขาทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ผมก็มาอยากจะไปเสือกเรื่องคนอื่นเยอะเรื่องตัวเองก็เยอะอยู่แล้วจ้า ผู้กำกับโจ้เป็นไงบ้างก็ตายไปแล้วไง เชื่อมจิตล่าสุดหน่อยจ้าเชื่อมจิตก็ก็ไปทำพิธงพิธีมีคนกราบคนไหว้จ้า นะครับก็เป็นหน้าที่พมต้องไปฟ้องศาลนะจ้า เออจะทำอะไรกับเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สก็ว่ากันไปนะจ้ารัฐบาลจะยุบสภากี่โมงจ้าไม่รู้จ้า นะครับจ้า มีอะไรก็ถามนะโอ้โหคำถามเยอะจริงๆว่ะตอนแรกว่าจะเลิกเลิกแล้วเนี่ย ถามกันเยอะขนาดนี้ เออ ดี เอส ไอ มีอำนาจดำเนินคดีแตงโมไหมก็แล้วแต่เขาอ้างว่าเขามีอำนาจแต่ตำรวจภาคหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีอำนาจในการที่จะไปไปเรียกให้เขามาพบ เพราะว่าอยู่ในขั้นสืบสวน นะครับนะอยากได้พยานหลักฐานก็ไปหาเอาเองไม่ใช่ว่า ดี เอส ไอ ไปสงสารสงสัยตำรวจภาคหนึ่งว่าบิดเบือนสำนวนแล้วจะไปหาพยานหลักฐานจากตำรวจซึ่งกำลังจะเป็นผู้ต้องหาในอนาคตผู้ต้องหาทุกคนไม่มีใครให้ความร่วมมือหรอก นะก็ฝากฝากคุณปานเทพไปด้วยนะ ก็ในเมื่อคุณอัจฉริยะและก็ ดี เอส ไอ สงสัยตำรวจภาคหนึ่งว่าจะทำผิดกฎหมายหรือเปล่าบิดเบือนสำนวนไหมแล้วอยู่ดีๆก็จะไปขอข้อมูลขอพยานหลักฐานจากตัวซึ่งจากตำรวจซึ่งกำลังจะเป็นผู้ต้องหาใครเขาจะโง่ล่ะครับ ก็ฝากคุณปานเทพฝากคุณอัจฉริยะ ฝากฝากนะครับตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยเขากำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาเพราะคุณอัจฉริยะและ ดี เอส ไอ เนี่ยใครแต่ใครก็มีความสงสัยว่ามีการบิดบิดเบือนขั้นตอนการสอบสวนไหมไปสงสัยเขา แล้วจะไปถามเขาเขาจะบอกเลยจ้า เออเขารู้ในวันข้างหน้าเนี่ยภาคหนึ่งจะต้องตกไปเป็นผู้ต้องหา แล้วเขาก็บอกว่าคุณช่วยส่งพยานหลักฐานที่มัดตัวคุณหน่อยมาให้เขาใครจะโง่ล่ะครับอันนี้หลักง่ายๆนะนี่ให้ความรู้ประชาชนนะจ๊ะ เพราะตำรวจภาคหนึ่งเขากำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาตามความเข้าใจของคุณอัจฉริยะ และตามความเข้าใจของ ดี เอส ไอ หรือเปล่าหรือคุณปราณเทพไม่ทราบ ใครเขาจะให้ล่ะครับ มีคนมากล่าวหาว่าผมเนี่ยปลอมเอกสารแล้วขอเอกสารการปลอมเอกสารจากผมผมจะให้ไหมล่ะจ๊ะ ผมก็ไม่ให้นะจ๊ะ รัฐธรรมนูญก็คุ้มครองนะจ๊ะลองลองเนี่ยลองเปิดนะมีในหมวดสิทธิเสรีภาพจ้า เออ นะครับ รัฐธรรมนูญหมวดสิทธิเสรีภาพ ปรปักษ์ ปรปักษ์ เออเดี๋ยวนะหาให้ดูนะจ๊ะ อืมมันมีอยู่มามาตราหนึ่ง อืมนะครับนะฮะ นะหมวดสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันมีอยู่มาตราหนึ่งอืมนะครับ อืม นะ อืมนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องไปนะเขาถามว่าเราทำผิดอะไรขอหลักฐานมามัดตัวเราหน่อยใครก็จะไปละจ้า เออ นะ ไม่รู้ไม่รู้มาตราไหนเนี่ย อืม มันเยอะเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวว่างๆจะไปหามา อืม เยอะแยะไปหมดอ่ะ บานนะครับอืม เยอะแยะเนี่ยนะมันรัฐธรรมนูญคุ้มครองอ่ะ ดี เอส ไอ สงสัยตำรวจว่ามีการบิดเบือนการสอบสวนหรือเปล่าตามที่คุณอัจฉริยะไปแจ้งความแล้วก็ไปเรียกตำรวจภาคหนึ่งมาตำรวจภาคหนึ่งเขาจะมาเลยครับใครจะมาแล้วกันในเมื่อคุณสงสัยผมแล้วจะมาขอหลักฐานจากผมก็มัดตัวผมสิอย่างนั้นผมไปสู้ที่ศาลไม่ดีกว่าหรือเนี่ยหลักเกณฑ์ง่ายๆเนี่ยผมพี่เดเนี่ยในในฐานะนักกฎหมายนะพูดเข้าใจง่ายๆพี่น้องประชาชนจะได้รู้เขาสงสัยว่าเนี่ยคุณช่อโกงตำรวจก็เลยบอกเอาหลักฐานที่ว่าคุณไปโกงใครมาบ้างเอามาให้ตำรวจหน่อยใครจะโง่เอาไปให้ล่ะครับ ก็ตำรวจอยากจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาในความผิดฐานฉ้อโกงตำรวจก็ต้องไปแสวงหาพยานหลักฐานไปสืบเอาเองไม่ใช่มาหาเอาจากผู้ต้องหา นะเข้าใจนะ นะ นะครับ เพราะแม้กระทั่งวิอาญาก็ยังบอกเลยผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ นะจะไปเรียกเขาเป็นพยานเขาจะไม่ให้ก็ได้ นะเพราะว่าอะไรเพราะพูดไปมันเข้าตัวเขาก็ไม่ไปพบก็หลักง่ายๆนะตำรวจภาคหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็กินข้าวทั้งนั้นนะไม่ได้กินหญ้า นะครับเราก็อย่าไปคิดว่าตำรวจภาคหนึ่งไปกินหญ้าเขาก็ต้องเอาตัวเขารอดอ่ะ ไหนๆจะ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 กล่าวหากูแล้วเนี่ยก็ไปหาหลักฐานมาที่ว่ากูบิดเบือนยังไงอะไรไงนะเข้าใจนะจ๊ะให้ความรู้กันตรงไปตรงมานะจ๊ะ เขาเรียกคนโทรหาแซนนะครับอ่าก็เขาจะโทรหาแซนมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับ ไม่เห็นมีอะไรนะครับ นะตำรวจกับประชาชนติดต่อกันไม่เป็นไรนะติดต่อผู้ต้องหาติดต่อติดต่อผู้เสียหายมันทำได้หมดเพราะว่าตำรวจคนนี้รองผู้บังคับการภาคหนึ่งเนี่ยเขาเป็นอ่าอ่ารองผู้บังคับการสืบสวนก็ติดต่อผู้ต้องหาติดต่อพยานติดต่อได้หมดจ้าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะจ๊ะ อ่าจ้าเข้าใจนะจ้าเวลาดูข่าวเนี่ย ก็ดูกลางๆอย่าไปอินอะไรเยอะ เออนะครับอย่าไปอะไรเยอะ ขอบคุณ น้องไอซ์ที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ประกันตน สามี อ่าจ้า มีอะไรก็ถามมานะจ๊ะ เออ นะครับให้ความรู้นะเข้าใจนะจ๊ะว่าให้ความรู้ ดูข่าวไม่ต้องไปอินไปอะไรต่างๆไม่ใช่ใครไม่เห็นด้วยกับเราเอาทัวร์ไปลงเดี๋ยวเขาก็ฟ้องนะครับ เดี๋ยวเขาก็ฟ้องนะครับอืม เออเดี๋ยวเขาฟ้องเอา เนี่ยนะครับเนี่ยนะ นะรัฐมนตรีสุชาติฟ้อง ด้อมส้มยี่สิบคนที่ไปด่าพ่อแม่เขาอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะนะครับเราไม่ชอบท่านสุชาติก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานไม่ว่าแล้วไม่ใช่ไปด่าพ่อล่อแม่เขาไม่ได้นะครับคือทำอะไรมันต้องมีขอบเขต ไม่ชอบพี่สุชาติก็ก็วิจารณ์การทำงานเข้าไปไม่ด่าพ่อล่อแม่เขาเนี่ยเขาก็ต้องฟ้องเนี่ยด้อมส้มยี่สิบคนไปด่าเขาแล้วก็เอาทัวร์มาลงอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะจ๊ะ นะบางคนก็คิดว่าสนุกสนานเอาทัวร์มาลงไม่ใช่เรื่องดีนะจ๊ะ ไม่ดีไม่ได้เรื่องไม่แฟร์ เหมือนผมเรื่องคดีแตงโมบางคนไม่ชอบผมมาด่าผมไม่ต้องมาด่าผมนะคุณไม่ชอบผมคุณก็ไปฟังคุณปานเทพคุณอัจฉริยะอะไรก็ว่าไป นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องมีความคิดเหมือนคุณปานเทพ นะนะครับนะผมมีข้อมูลอะไรผมก็ว่าไปมีข้อกฎหมายก็ว่าไปความเห็นทางกฎหมายระหว่างผมกับคุณปานเทพหรืออัยการหรือใครไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะจ๊ะต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นใครชอบอะไรแบบไหนก็ว่าไปนะครับนะ ด่านะครับ เอ่อเห็นต่างได้ไม่ต้องไปด่าเขาถูกต้องครับ ใครเห็นด้วยกับปานเทพก็ก็ไปดูปานเทพใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ไปดูแต่ผมแนะนำให้ดูทั้งปานเทพทั้งเดชามันจะได้รู้ข้อมูลครบ แล้วเราก็เก็บไว้ในใจเราไม่ต้องทำตัวเป็นผู้พิพากษาไปตัดสินคนนั้นคนนี้นะจ๊ะ เอ่อเขาบอกอาจารย์เป็นกุนซือคุณแซนไม่ใช่ครับผมไม่เกี่ยวแล้วก็ไอ้บังแจ็คก็บอกว่าผมไม่กินข้าวกับแซนผมไม่มีครับคุณไม่เอารูปมาไม่มีนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าข่าวปลอม fake news นะ มีปากก็พูดไปเรื่อยผมไม่ได้ว่าอะไรมันหรอกแจ็คเนี่ย ผมไม่ไม่ใช่กุนซืออ่าแซนไม่ใช่คนซือบนเรือไม่เคยไปกินข้าวกับคนบนเรือนะจ๊ะ นะ fake news จ้า ถ้ามีปุ๊บเนี่ยบอกบังแจ็คนะเอารูปมาเปิดเผยเลยครับ นะครับไม่มีจ้าแซนเขามีทนายตุ๋ย ทนายตุ๋ยนะครับเป็นคนดูแลมานานแล้วจ้า นะนะทุกคนก็มีทนายเขาไม่ได้เกี่ยวกับพี่เดนะพี่เดเป็นทนายของแม่แตงโมก็เป็นโจทก์ร่วมกับอัยการนะจ๊ะไม่ได้ไปเข้าข้างใครนะครับ ว่าความก็ทำเต็มที่ต้องไปดูตอนว่าความไม่ใช่มาดูตอนจัดรายการนะครับจัดรายการนี่คือการให้ความรู้ จ้า ใช่ครับผมผมชอบใครก็ว่าไปเนี่ยชอบปานเทพแต่ดูพี่เดทุกวันไม่เป็นไรครับ นะเอ่อชอบปานเทพก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องด่าพี่เดเพราะว่าพี่เดไม่จำจำเป็นต้องต้องไปคิดเหมือนคนอื่น ต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นไปนะจ๊ะ นะ ไม่ต้องไปด่าใครครับ เราปากเราก็บอกว่าเราเป็นคนมีคุณธรรมรักความยุติธรรมแต่พอใครไม่เห็นด้วยกับเราเราไปด่าเขาอันนี้เราก็ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เราไปด่าเขา นะครับ ฟังแต่ทนายเดชาฟังแต่อาจารย์ไม่เคยฟังปานเทพก็แล้วแต่จ้าไม่ต้องด่าค่ะไม่ต้องไปด่าใครผมไม่เคยให้ใครไปด่าปานเทพนะ เออและปานเทพก็ไม่ควรจะเอาทัวร์มาลงผมเพราะบอกเพราะว่าคุณบอกว่าคุณชอบเรียกร้องความเป็นธรรม คุณก็จะไม่ไม่ควรที่จะเอาทัวร์มาลงผมเหมือนกันก็เหมือนอย่างพี่ สุชาติพูดน่ะ น้องไอซ์ก็ไม่ควรเอาทัวร์ไปลงพี่สุชาติอันนี้เรื่องจริงนะ เห็นต่างไม่เป็นไรต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นไปไม่ใช่เอาทัวร์ไปลงเขาไปว่าเขานะเหมือนอย่างช่องแปดเนี่ยผมก็ไม่ค่อย happy ไปออกรายการไปอะไรต่างๆปล่อยให้ให้คนแสดงความคิดเห็นตัวเคคอควายเนี่ยผมก็ไม่ happy นะ เอ่อพิธีกรก็ไม่ค่อยเป็นกลางอันนี้ผมบอกเลยเอ่ยชื่อเลย ผมเป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีเก็บอะไรไว้ข้างใน นะครับ เออ จริงค่ะต่างคนต่างอยู่ชอบใครก็ชอบมันถูกต้องไม่ต้องไปด่าเขาครับปากก็บอกเรียกร้องความเป็นธรรมพอพอทนายเดชาเห็นต่างเอาทัวร์เข้าไปลงอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ให้ความเป็นธรรมกับเดชานะครับ นะครับทุกคนครับใครใครชอบอะไรก็ตามสบายครับ นะเรารักความยุติธรรมไม่ใช่พอใครเห็นต่างกับเราเราก็เป็นไงทัวร์ลงเขาด่าเขาอันนี้ไม่แฟร์จ้า อ่านะครับ นะไม่แฟร์นะจ๊ะอืม ไม่แฟร์จ้า อืม ไม่แฟร์นะจ๊ะ นี่ใครเนี่ยจตุพรเตรียมม็อบยกระดับขับไล่รัฐบาลจ้า เดี๋ยวนี้ลงถนนลำบากนะครับมันต้องใช้ทุนนะ นะครับค่าลงค่าแรงอะไรมันต่างๆก็ต้องมีอ่ะ ค่าน้ำมันค่าความเสี่ยงค่าอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ลงถนนลำบากจ้าบางคนที่เคยชักชวนคนลงถนนเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ละ ไปหาสมาชิกหา หาลูกค้าคดีแตงโมไปหมดแล้วนะครับอืม บางโทรหาอาจารย์บ่อยไหมนะครับเขาโทรมาบ่อยแต่ผมไม่เคยรับสายเลยแม้แต่ครั้งเดียวจ้าบังแจ็คก็ปล่อยมันไปเถอะผมไม่เคยโกรธเคยอะไรมาหรอกแต่ผมไม่เคยคุยไม่เคยกินข้าวกับแซนไม่ใช่ที่ปรึกษาของแซนนะจ๊ะ ถ้าบังแจ็คมีภาพว่าอาจารย์เดไปกินข้าวกับแซนก็เอาภาพมาเปิดเลยจ้า นะบังแจ็คก็ต้องไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะบังแจ็คบอกว่าเป็นคนที่ชอบเรียกร้องความเป็นธรรม อย่าไป ปั้นเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายอาจารย์เดนะ เราก็รู้จักกันดีนะจ๊ะบังแจ็คนะ จ้านะครับอย่าไปใส่ร้ายเพราะบังแจ็คบอกว่าเรียกร้องความเป็นธรรมให้พี่แตงโมนะแต่ว่าบังแจ็คก็ต้องไม่ใส่ร้ายอาจารย์เดชาเพราะบังแจ็ครู้อยู่แล้วว่าอาจารย์เดชาไม่เคยไปนั่งกินข้าวกับแซนนะจ๊ะอย่าใส่ร้ายจ้าปากเราก็บอกว่าเราเป็นคนดีอย่าใส่ร้ายนะจ๊ะ อ่าจ้าจุกรูจุกรูจ้า นะจุกรูจุกรู อ่า จุกรูจุกรูนะครับรายการเป็นรายการให้ความรู้นะจ๊ะ ไม่ไม่ใช่เป็นผู้พิพากษานะมาตัดสินใครนะ นะให้ความรู้ใครเชื่อก็ ก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ไม่ต้องด่ากันนะครับ ปากก็บอกรักความเป็นธรรมพอใครเห็นต่างก็จะไปด่าเขานะ ไม่แฟร์นะ เออ